Okay, let's go.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Gray Zone นะผมนะฮะ วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับวิธีปั๊มตังค์นะครับผมโดยใช้บั๊กนะครับเป็นบั๊กของเกมนะครับ วันนี้วันที่ 16 เดือน 5 นะครับ2567นะครับผม วันนี้นะครับ ยังทำบั๊กได้อยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่มีอัปเดตนะครับนะฮะบั๊กที่มันเกิดขึ้นก็คือ แม็กนะครับผมถ้าเรา unload กระสุนออกมาแล้วนะครับถ้าเราย้ายไปห้องอื่นนะครับกระสุนก็จะโหลดเข้ามาในเต็มในแม็กเต็มแม็กนะครับผม นะฮะแล้วก็เราก็จะเอากระสุนไปขายอีกทีนะครับ นะกระสุน M855A1 นะครับกระสุนที่ เราเลือกที่จะขายนะครับราคา60นัด90เหรียญนะครับผม นะฮะ แต่เราได้แม็กมาจากบอทนะครับผมที่เราไปฟาร์มมานะครับ นะฮะแล้วก็ต้อง เลือกเอาแม็กที่นะครับที่เป็นกระสุน 855A A1 ด้วยนะครับต้อง unload ออกมาดูนะครับ ถ้าใช่ก็สามารถเอามาปั๊มได้นะผม เอามาดูนะครับว่าผมนะครับ เข้าออก5รอบเนี่ยจะได้ตังค์ประมาณกี่พันนะผม นะ นี่นะครับถ้าเกิดว่านะครับเรากลับเข้ามานะครับหรือว่าย้ายไปเซิร์ฟอื่นนะครับแม็กก็จะเต็มนะครับ นะ unload ออกมานะครับผมแล้วก็ ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยนะครับ ค่อยขายทีเดียวนะครับผมจะดูที่ว่ามันจะได้ตังค์เยอะเท่าไหร่ โอเคครับเหมือนเดิมครับ unload นะครับ unload ออกมานะครับเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ unload ออกมานะผม unload กระสุนออกมานะครับจากแม็กนะ ยิ่งเรามีแม็กหลายตัวนะครับผมเรายิ่งปั๊มได้เร็วนะครับ แม็กที่ drop กระสุนแบบนี้จะ drop จาก bot เท่านั้นฮะ ลองแกะดูครับมันถ้ามันเป็นกระสุน M855 นะครับ M855 ก็สามารถเก็บได้เลยนะครับค่อยเอามาปั๊มตังอีกทีนะ ว่าแม็กบางตัวจะเป็นกระสุนชนิดอื่นนะที่มันราคาถูกนะครับก็เลย ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ1กองจะได้อยู่ที่90เหรียญดอลลาร์นะครับ มาดูกันนะว่าจะได้เท่าไหร่ นะได้ 4,400 นะผม ตีเป็นรอบละ 1,000 นะ อันนี้คือผมมีแม็ก 60 นัดแค่ 5 ตัวนะครับแล้วก็แม็ก 30 นัดประมาณ 6 ตัวนะครับ แต่ถ้าเรามีเยอะกว่านี้นะครับเป็นเท่าตัวหรือว่า2เท่าตัวก็อาจจะได้เงินคูณไปอีกนะครับเป็นเท่าเท่าตัวเลยนะครับ เทคนิคก็สามารถ ทำได้นะครับตอนนี้นะครับ วันที่ 16 เดือน 5 ปี 67 นะครับตอนนี้สามารถปั๊มได้อยู่นะครับ แล้วก็มีทริคดีๆอีกนะครับคือวิธีปล้นปืนจากบอทที่อยู่ฝั่งเรานะผม นะเดี๋ยวมาสอนในคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย